อ่ะสวัสดีครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับเอ่อวิชานี้เราไม่เคยเจอกันเลยเนอะนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกสำหรับในการเรียนการสอนในวิชาวิทยาการคำนวณนะครับอ่าสำหรับ วิชานี้นะครับเป็นวิชา ส่วนหนึ่งนะครับเป็นส่วนหนึ่งของวิชาวิทยาศาสตร์นะครับคะแนนในวิชานี้จะถูกไปรวมกับในวิชาวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็เอาไปรวมกันเพื่อทำการจัดเกรด นักเรียนนะครับเพราะนั้น เออวิชานี้ก็ ถามว่าสำคัญไหมก็สำคัญอยู่นะครับแต่ก็ไม่สำคัญเท่ากับในวิชาวิทยาศาสตร์ นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเรียนทำวิทยาศาสตร์ได้ก็ต้องทำ คอมพิวเตอร์ได้นะครับอ่ะสำหรับในส่วนของวิชาคอมพิวเตอร์นะครับในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในปีนี้ในปีการศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับก็จะเป็นรูปแบบของการเรียนแบบ เอ่อในวิชาของครูเรียกว่าอันปักก็คือเรียนโดยไม่ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ นะครับก็แรกๆก็จะยังไม่ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์นะครับแต่ลำดับแรกเนี่ย ถามว่าวิชานี้เรียนกับอะไรเกี่ยวกับอะไรนะครับแน่นอนครับเรียนวิชาคอมพิวเตอร์แต่เราจะไม่ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์กันนะครับ เราจะไม่ใช้เรื่องคอมพิวเตอร์กันเอ่อเครื่องคอมพิวเตอร์กันนะครับแต่ เราจะเรียนอะไรกันมั่งนะครับวันนี้นะครับเราจะเรียนเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของการแก้ปัญหาก่อนนะครับ การแก้ปัญหาเนี่ยในชีวิตประจำวันของเราตั้งแต่เช้าจนนอน จนระยะเวลาในการนักเรียนนอนหลับเนี่ยนักเรียนก็จะเกิดปัญหาต่างๆในชีวิตประจำวันของนักเรียนเลย นะครับ ปัญหามันคืออะไรล่ะนะครับ ปัญหาเรียนเจอในแต่ละวันทุกๆวันเนี่ยวันหนึ่งมีประมาณร้อยกว่าปัญหา นะครับ ในแต่ละวันเลยซึ่งนักเรียนต้องรู้ว่าปัญหานั้นคืออะไรนักเรียนจะต้องมารู้จักปัญหากันก่อนนะครับพอนักเรียนรู้จักปัญหาแล้วนักเรียนต้องมาเรียนเรื่องที่สองคือเรื่องของการ เอ่อการแก้ไขปัญหานะครับก็คือในบทนี้เราจะเรียนในส่วนของปัญหานั่นเองนะครับเพราะนั้น อันดับแรกการเรียนรู้ปัญหาแล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหานะครับเรามาดูรูปตัวอย่างกันก่อนนะครับ นักเรียนมาดูตัวอย่างกันก่อน นะครับ นี่คือ การ ปัญหาที่เราจะต้องเรียนกันนี่คือตัวอย่างเนื้อหาที่เราจะได้เรียนกันในวันนี้นะครับ ปัญหาเนี่ยนักเรียนดูจากรูปภาพนะครับดูจากรูปภาพรูปนี้ มันเป็นปัญหาของ นักเรียนสี่คนนะครับคนนี้คนที่หนึ่งเน่ง คนที่สองน้ำคนที่สามหนึ่งคนที่สี่ปุ้ยตรงนี้นะครับสี่คนนี้เดินทางไปโรงเรียน นี่โรงเรียนอยู่ฝั่งนี้นะครับ สี่คนนี้เดินทางไปโรงเรียนกันคนละเส้นทางเลยนักเรียนดูจากสีแต่ละสีเห็นไหมครับ อ่า โหน่งมาหนึ่งใช้เส้นทางนี้น้ำไปเส้นทางนี้ หนึ่งไปเส้นทางนี้แล้วก็ ปุ้ยก็ไปในเส้นทางนี้ซึ่งแต่ละคนเนี่ยมีปัญหาแตกต่างกันเลยนะครับโดยเหน่งเนี่ยเขาปัญหาของเขาก็คือการตื่นสายนักเรียนนะครับเอานิ้วจิ้มเอานักเรียนเอานิ้วจิ้มไปทางเหน่งนะครับ เหน่งกับแบงนี้เดินทางเอานิ้วจิ้มลากลากตามเส้นไปเลยนะครับ อ่าไปอยู่ปัญหาที่หนึ่งเนี่ยเหน่งเกิดปัญหาอะไร นะครับแล้วน้ำเนี่ยน้ำเนี่ยไปเจอปัญหาอะไรบ้าง นะครับหนึ่ง เจอปัญหาอะไรนิ้วลังอันนี้นักเรียนเราเอานิ้ว ลากลากตามจอไปเลยนะครับส่วนปุ้ยเนี่ยปุ้ยเนี่ย เกิดปัญหาอะไร นะครับเพราะฉะนั้นสี่คนนี้มีปัญหา ปัญหาเขาเขาก็มีวิธีในการแก้ไขปัญหาของเขาว่า เขามีวิธีการแก้ไขปัญหาของเขายังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอย่อนะครับอ่ะปัญหาวิธีการแก้ไขปัญหาของเน่งเนี่ยเน่งของเขาก็คือเขาบอกตื่นสายเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขปัญหาคือเขาต้องไม่นอนดึกนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าปัญหาเขาคือแต่งตัวช้านะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งเนี่ย แก้ไขปัญหาเขาคือต้องเดินออกเดินทางออกจากบ้านได้เร็วขึ้นนะครับ ส่วนคนที่สามนี่น้ำนะครับน้ำเขาบอกว่าของเขาเนี่ยปัญหาเขาคือรถติดนะครับวิธีการแก้ไขปัญหาเขาก็ต้องแต่งตัวให้เร็วขึ้น นะครับส่วนเอ่อปุ๋ยเนี่ยคือรับทานอาหารเช้า ช้านะครับเพราะเขาวิธีการแก้ไขปัญหาเขาก็คือการรับประทานอาหารให้เร็วขึ้นนี่คือปัญหาแล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหาที่นักเรียนจะต้องพบเจอนั้นในแต่ละวัน นะครับสำหรับป .หนึ่ง นะหนึ่งป .หนึ่ง นะลูกนะเห็นไหมนะครับทีนี้เรื่องแรกเลยเราจะต้องมาเรียนรู้ในส่วนของการรู้จักปัญหาเองนักเรียนดูจากรูปภาพรูปที่หนึ่งนะครับ เนี่ยถ้าเกิดตอนเช้านักเรียนมาโรงเรียนแล้วเกิดฝนตกขึ้นมานักเรียนจะทำอย่างไร อ่านี่คือปัญหา ปัญหาปัญหาหนึ่งของการเดินทางมาโรงเรียนนะครับปัญหาที่สองเนี่ยนักเรียนตื่นสายใช่ไหมลูกว้าเมื่อคืนนอนดึกมัวเล่นเกมดึกดูหนังดูละครกับผู้ปกครองดึกไอ้อย่างนี้นะครับหรือทำช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านนอนดึกเลยนักเรียนเลยทำให้นักเรียนนั้นตื่นตื่นสายนะครับสามนักเรียนมาโรงเรียนแล้วโอ้ยขยะเต็มโรงเรียนเลยนักเรียนจะทำไงให้โรงเรียนนั้นสะอาดขึ้นนะครับอ่ะ เมื่อนักเรียนรู้จักปัญหาและปัญหาสิ่งที่เรียนมองเห็นและเรียนจะแก้ไขปัญหาเนี่ย ดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่เรียนพบกันเจอกันที่อยู่ในโรงเรียนนะครับ ก็คือนักเรียนทิ้งขยะไม่เป็นที่เลย นักเรียนเห็นไหมครับ เวลานักเรียนมาที่โรงเรียนปุ๊บ โต๊ะนักเรียนก็จะระเนระนาดแล้วก็ขยะพวกกระดงกระดาษฝุ่นเต็มไปหมดเลย หน้าอาคารเรียนก็จะมีใบมงใบไม้ มีขยะ เต็มไปหมดเลย นักเรียนจะทำอย่างไรนะครับ เห็นไหมครับว่า เกิดจากปัญหาจากอะไรครับ เกิดปัญหาจากอะไรลูก เกิดจากนักเรียนนั้นทิ้งขยะนั้นไม่เป็นที่ทำให้โรงเรียนนั้นสกปรกเห็นไหมครับ ภาพที่หนึ่งกับภาพที่หนึ่งภาพที่หนึ่งเนี่ยเป็นภาพที่นักเรียนทิ้งขยะกันเองเห็นไหมลูก เห็นไหมครับเมื่อนักเรียนทิ้งขยะแล้วมันจะเกิดทำให้อะไรครับ มีขยะเต็มโรงเรียนไปหมดเลย นี่คือปัญหา เพราะนั้นนักเรียนรู้สาเหตุของปัญหามาแล้ว นักเรียนจะต้องทำอะไรลูก หาวิธีในการแก้ไขปัญหาโดยการทิ้งขยะให้ถูกที่หรือมีป้ายเตือนในการทิ้งขยะนั่นเอง ใช่ไหมครับ อ่า นี่คือปัญหาที่นักเรียนจะต้องเจอกันในแต่ละวัน นะครับ อ่า อันนี้ตัวอย่างนะครับ เขาบอกว่าตัวอย่างหนูดี หนูดีไปโรงเรียนสาย ใช้เวลาในการแต่งตัวนาน วิธีการแก้ไขปัญหาของเขาก็คือ อ่า แต่งตัวให้เร็วขึ้นหรือตื่นนอนให้เร็วขึ้นนั่นเอง เห็นไหมครับ ถ้า หนูดี เออเขาเรียกว่าตื่นนอน ตื่นนอนตอนแรกเนี่ย หนูดีก่อนที่ปัญหาเนี่ย นักเรียนตื่นนอนเจ็ดโมงครึ่ง หนูดีตื่นนอนเจ็ดโมงครึ่ง โรงเรียนเข้ากี่โมงลูก โรงเรียนเข้าแปดโมง เพราะนั้นหนูดีตื่นเจ็ดโมงครึ่ง อาบน้ำแต่งตัวก็ไม่ทันแล้ว เข้าเวลาเรียนแล้ว แล้วอาบน้ำแต่งตัวเนี่ย มันต้องอยู่ในโรงเรียน อยู่ที่บ้านใช่ไหมครับ กว่านักเรียนจะเดินพามาโรงเรียนอีกต้องยี่สิบนาที ทำให้ถึงโรงเรียน สาย นะครับ วิธีการของหนูดีเนี่ย หนูดีเขาบอกว่าทำได้โดยการแต่งตัวให้เร็วขึ้น หรือนอนให้เร็วขึ้น นะครับ เพราะนั้นหนูดีเลยแก้ไขปัญหาโดย เปลี่ยนทางใหม่ เปลี่ยนวิธีทางใหม่เพื่อให้ ไปโรงเรียนได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ หนูดีเขาบอกว่าเดิมทีหนูดีตื่น เอ่อ ตื่นเจ็ดโมงครึ่งใช่ไหมครับ ตื่นเจ็ดโมงครึ่ง แต่วิธีการใหม่ของหนูดีก็คือหนูดีไปตื่นเร็วขึ้นหนึ่งชั่วโมง เพราะนั้นหนูดีตื่นหกโมงครึ่ง แล้วอาบน้ำกินข้าวเดินทางเนี่ยใช้เวลาเดิม นะใช้เวลาเดิมก็คืออาบน้ำครึ่งชั่วโมงสามสิบนาที แล้วก็เดินทางไปโรงเรียนยี่สิบนาที ใช้เวลาเดิมเท่ากัน แต่ไปถึงโรงเรียนได้เจ็ดโมงยี่สิบก่อนเวลาเรียนแปดโมง เพราะนั้นหนูเรียน <coughs> หนูดีจึงไปโรงเรียนได้ทันเวลาโดยวิธีการแก้ไขของหนูดีก็คือ ตื่นให้เร็วยิ่งขึ้นหนึ่งชั่วโมงนะครับอันนี้คือ อันนี้รูปภาพที่ขีดเป็นลูกศรตรงนี้นะเขาเรียกว่าแผนภาพความคิด ในส่วนของวิชาคอมพิวเตอร์นะครับอ่าโอเคนะครับคุณครูขอเลื่อนสไลด์ต่อไปนะนะครับ อ่ะกิจกรรมที่หนึ่งนะครับแต่งตัวอย่างไรไม่ให้เกิดปัญหากิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่นักเรียนต้องฝึกปฏิบัติอ่าวิชาคอมพิวเตอร์นี้เป็นวิชาฝึกปฏิบัติทาง นะครับเพราะนั้นกิจกรรมนี้คุณครูไม่ได้สามารถสอนนักเรียนในห้องเรียนได้นะครับเพราะนั้นรบกวนท่านผู้ปกครองนะครับ รบกวนท่านผู้ปกครองจริงๆอีกหนึ่งครั้งสำหรับในสถานการณ์โควิดตัวนี้นะครับคุณครูต้องขอให้ผู้ปกครองนั้นสอนนักเรียนนะครับ สอนนักเรียนชั้นป .หนึ่ง สอนอย่างไรบ้างนะครับเรื่องที่หนึ่งนะครับ คุณครูต้องรบกวนผู้ปกครองนักเรียนสอนนักเรียนอาบน้ำ ให้นักเรียนอาบน้ำด้วยตัวเอง สอง ให้นักเรียนนั้น เช็ดตัว ใส่เสื้อผ้า ใส่เสื้อใส่กางเกง สวมรองเท้าถุงเท้าด้วยตัวเอง นะครับ สิ่งที่คุณครูอยากจะให้ผู้ปกครองนั้นสอนก็คือหนึ่งในการใส่เสื้อผ้านะครับเน้นหนักในส่วนของการใส่เสื้อผ้าว่าเพราะว่ามันมีในตัวหลักสูตรแล้วนักเรียนจะต้องฝึกปฏิบัติได้นะครับการใส่เสื้อผ้าเนี่ยคือให้นักเรียนสามารถแยกเสื้อผ้าเนี่ย ว่าควรใส่ด้านไหนด้านในหรือด้านนอกกลับพลิกเสื้อผ้าให้ถูกการใส่เสื้อผ้าควรจะใส่แขนซ้ายหรือแขนขวาขาซ้ายหรือขาขวาก่อน นะครับเสื้อผ้าอันไหนเป็นด้านหน้าอันไหนเป็นด้านหลังนักเรียนต้องสามารถแยกออกได้นะครับอันนี้คุณครูต้องฝากต้องรบกวนท่านผู้ปกครองสอนนักเรียนหนึ่งครั้งนะครับแล้ว เมื่อสอนเสร็จแล้วนะครับ รบกวนท่านผู้ปกครองนะครับทบทวนนักเรียนโดยการสอบถามเรียนว่าใส่อย่างไร นะครับใส่ด้านไหนก่อนใส่ด้านไหนที่หลังทบทวนถามนักเรียนให้เรียนนั้นได้ฝึกปฏิบัติเองอะไรเองนะครับอันนี้เป็นกิจกรรม ในส่วนของวิชาวิทยาการคำนวณวิชาการงานอาชีพและก็วิชาสุขศึกษานะครับถ้าเกิดนักเรียนทำได้นะครับจะมีคะแนนทั้งหมดขึ้นทั้งสามวิชาเลยนะครับคือวิชาวิทยาการคำนวณวิชาการงานอาชีพแล้วก็วิชาสุขศึกษา นะครับโอเคนะครับในกิจกรรมที่หนึ่งนี้นะครับ อ่ะทีนี้ความเอ่อเป็นความรู้เสริมนะครับว่าไปเอ่อปัญหาที่นักเรียนที่ครูกล่าวมาในตอนแรกเนี่ยปัญหาของมันก็คือนักเรียนตื่นสายไปโรงเรียนไม่ทันใช่ไหมครับเพราะนั้นปัญหาตัวสำคัญก็คือเวลาเวลาก็คือนาฬิกาใช่ไหมครับทีนี้ประโยชน์ของนาฬิกาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับประโยชน์ของนาฬิกาก็คือหนึ่งต้องสามารถปลุกตามเวลาที่เรากำหนดไว้ได้นะครับสองนะครับสามารถบอกเวลาเราได้ถ้ามีนาฬิกาแล้วไม่สามารถบอกเวลาได้ ต้องดูเวลายังไงครับ ใช่ไหมอ่าสามนะครับใช้ในการจับเวลา นะครับนี่คือประโยชน์ของนาฬิกานะนะครับอ่าทีนี้ เมื่อนักเรียนตื่นเช้ามาแล้วนักเรียนต้องเดินทางมาโรงเรียน นะครับประโยชน์ของรถ รถโดยสารที่เรียนเดินทางมาโรงเรียนนะประโยชน์ของรถมีอะไรบ้างนะครับไม่ว่ารถยนต์จักรยานยนต์ หรือรถจักรยานของนักเรียนเองนะครับประโยชน์ของมันมีอะไรบ้างข้อหนึ่ง ใช้ในการส่งสินค้านะครับส่งสินค้านักเรียนไปซื้อของที่ตลาดนักเรียนหิ้วของกลับมานี่คือการส่งสินค้านะครับหิ้วของกลับมานี่คือบรรทุกของด้วยใช่ไหมลูก เสร็จแล้วอะไรต่อครับใช้เป็นพาหนะในการเดินทางไปในสถานที่ต่างๆแล้วก็เป็น นักเรียนซ้อนท้ายรถนั่งรถไปด้วยนะครับก็เลยเป็น ยานพาหนะในการรับส่ง ผู้โดยสาร นะครับโอเคนี่คือ ประโยชน์ของ รถประโยชน์ของนาฬิกาประโยชน์ของรถไปแล้วนะครับอ่ะทีนี้ ให้เรียนบอกข้อดีข้อเสีย ของ การเดินทางในแต่ละวิธี อ่าว่ามีวิธีการข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างเนี่ยผู้ปกครองช่วยกัน เพื่อเรียนกันช่วยนักเรียนคิดด้วยนะครับแล้วก็ ตอบคำถามพร้อมๆไปกับคุณครูนะครับวิธีแรกก็คือเดินทางไปโรงเรียนคนเดียว เดินทางไปโรงเรียนคนเดียวข้อดีมันคืออะไรครับ อ่าเดินทางมาเรียนคนเดียว นักเรียนปล่อยให้นักเรียนเดินทางไปโรงเรียนคนเดียวเลย เออข้อดีมันคืออะไรครับหนึ่งนักเรียนจะได้ออกกำลังกาย ประหยัดค่าใช้จ่าย นะครับข้อเสียมันคืออันตรายเดินตกข้างทางก็ได้หรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุระหว่างในการเดินทางไปคนเดียวก็ได้นะครับนี่คือข้อเสียนะครับแต่ทีนี้เดินทางคนเดียวไม่ดีต้องไปกับผู้ปกครองด้วยข้อดีของมันก็คือออกกำลังกายแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายปลอดภัยด้วยเพราะว่าไปกับผู้ปกครองผู้ปกครองคอยดูหน้าดูหลังดูรถให้ใช่ไหมครับส่วนข้อเสียคือต้องใช้เวลาในการเดินทาง แต่ไม่อันตรายแล้วเนาะเพราะว่ามีผู้ปกครองไปด้วย ใช่ไหมครับอ่ะทีนี้ ปล่อยให้เรียนขี่จักรยานไปโรงเรียน นักเรียนจะได้ออกกำลังกายได้ออกกำลังกายขาแล้วและไปโรงเรียนได้เร็วขึ้นใช่ไหมครับเดินกับขี่จักรยานอันไหนไปเร็วกว่ากันจักรยานไปเร็วกว่าเนอะนะครับแต่ข้อเสียมันคืออะไรข้อเสียมันคืออันตรายจากการขับขี่รถบนถนนนักเรียนต้องขี่จักรยานบนถนนนะครับ ขี่บนที่อื่นไม่ได้ต้องขี่บนถนนเท่านั้นเพราะนั้นจะเกิดอันตรายเพราะในบนถนนนั้นไม่ได้มีจักรยานนักเรียนเพียงคันเดียวมีทั้งรถยนต์จักรยานยนต์และรถอื่นๆอีกมากมายนะครับ สี่ อ่า วิธีที่สี่คือผู้ปกครองไปส่งขับรถไปส่งเลยนะครับสะดวกปลอดภัยด้วย อ่า ข้อเสียมันคือรถติดเพราะมันไปได้หลายคันใช่ไหมรถติดแล้วก็ใช้เวลาในการเดินทางนานนะครับ แล้วก็ ข้อสุดท้ายสำหรับการรับส่งนักเรียนใช้รถโดยสารนักเรียนรถโรงเรียนมารับมาส่งอย่างเงี้ยหนึ่งนักเรียนจะต้องตื่นแต่เช้าเพื่อรถมารับตอนหกโมงเช้านักเรียนจะต้องตื่นก่อนหกโมงเพราะนักเรียนจะต้องอาบน้ำแต่งตัวกินข้าวใช่ไหมครับเพราะนั้นนักเรียนต้อง เอ่อตื่นแต่เช้านี่คือข้อเสียของมันส่วนข้อดีของมันคืออะไรสะดวกปลอดภัยมีรถไปรับไปส่งสบายถึงจะไม่ใช่รถของผู้ปกครองนักเรียน นะครับอันนี้คือข้อดีข้อเสีย นะครับอ่ะ เมื่อนักเรียนรู้จักปัญหาแล้วนะครับนักเรียนต้องมาเรียนรู้ต่อวิธีการแก้ไขปัญหาซึ่งวิธีการแก้ไขปัญหาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทบทวนก็คือแก้ปัญหาการแก้ปัญเอ่อ ปัญหาของเรานะครับว่าปัญหาเรามีอะไรบ้างนะครับ ปัญหาของเรามีอยู่หลายอยู่หลายตัวด้วยกัน นะครับว่าปัญหาแต่ละปัญหาเนี่ย ก็คือสิ่งที่เรียนเจอ เกิดขึ้นในแต่ละวันนะครับสิ่งที่กิจกรรมตัวนี้สิ่งที่คุณครูอยากให้นักเรียนนั้นได้ฝึกปฏิบัตินะครับก็คือกิจกรรมของ หนึ่งจุดหนึ่ง ซึ่งคุณครูต้องรบกวนท่านผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนของการสอนนักเรียนนั้นอาบน้ำ แต่งตัวรับประทานอาหารใส่เสื้อผ้าเองนะครับ ใส่เสื้อผ้าเองแล้วก็ดูแล เขาเรียกว่าเอ่อในวิชาการงานอาชีพอ่ะนักเรียนจะได้เรียนในส่วนของการรักษาสมบัติส่วนตัวก็คือการดูแลในส่วนของ เอ่อที่นอนนะครับนักเรียนต้องเก็บที่นอนเองนักเรียนจะต้องมีอุปกรณ์การเรียนเองดูแลรักษาอุปกรณ์การเรียนเองแล้วก็อาบน้ำแต่งตัวเองนะครับในส่วนของวิชาการงานอาชีพ อันนี้คุณครูจะบูรณาการนะทั้งวิทยาการคำนวณการงานอาชีพแล้วก็ศิลปะเลยเอ้ยแล้วก็การงานอาชีพเลย นะครับเอ้ย วิชาสุขศึกษาด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับ ก็หวังว่านักเรียนคงฝึกปฏิบัติได้ นะครับ ยังไงรบกวนผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับอันนี้คุณครูขอ ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้คุณครูต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ